คนนี่จิววะครับทุกคนครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง HYUZU ด้วยนี่ครับ เฮ้ยแปลกตาแปลกตาครับเกมนี้กดมาเป็น ยุ้ยนะครับปกติช่องเราไม่ค่อยได้แตะ mage อยู่แล้วไง ถ้าแตะให้เห็นก็น่าจะมีแค่มวยนะครับ <laughs> อ่ะก่อนที่จะเข้ารับชมคลิปเนี้ยก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม คนละ1ครั้งนะครับ1ครั้งพอนะครับใครกด2ครั้งผมฟาดนะ เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาสอนการเดินเกมของ yue กันนะครับ ขอเรียกยุ้ยแล้วกันนะครับมันชินปากกว่านะ ก็เริ่มมานะครับเราอัพ2มานะครับskill 2ไป ตอนที่อยู่ในบ่อแบบเมื่อกี้เลย เพื่อให้คง stack เอาไว้1อันผมว่า เรื่องการ combo นี่เพื่อนๆน่าจะรู้กันแล้วแหละนะครับ ช่างหัวมันไปนะครับ ตอนแรกเราก็มารอเคลียร์ creep นะครับ พยายามยืนแบบนี้นะครับอยู่ฝั่งซ้ายไม่ก็ขวานะมันจะได้โดน creep ทั้งหมดนะครับ creep ก็จะเลือดเหลือประมาณนี้นะครับ แต่ว่าถ้าเรากะ skill ดีๆเนี่ย creep ตายภายใน นัดเดียวเลยนะ ยังไงในตัวนี้เนี่ยทูเลน เหมือนว่าโกโจก็จะรอเข้า buff นะครับอันนี้ใครเนี่ย อ๋อเทนนะครับ ซ้ายก็มีเอ้ย ทูเลนเข้า buff แดงไปแล้วครับทุกคน คือผมไม่รู้ไงว่าโอ้โหมันโหดสักขนาดนี้ ยังไง รอ skill ปิดให้เพื่อนนะโอเคครับแม่งไม่ทัน <laughs> ไม่เป็นไร ยุ้ยนี่ข้อเสียสำหรับผมเลยนะถ้าเนี่ย skill เราหมดแล้วแบบ creep ไม่ตายนี่ลำบากนะครับ มันจะเดินไปไหนแบบแก๊งคนอื่นค่อนข้างยากเลยนะครับถ้า sup ไม่มาเล่นด้วยเนี่ย ยังไงสวบเข้าไปครับ สบๆนะครับ โอ้โหเพื่อนออกมาได้ไหมถ้าเธอไม่แคร์ ปิ้วเข้าไปเรียบร้อยหัวแตก ผมขอแนะนำร้านฟูยูช็อปบริการเติมเกมออนไลน์ที่คุ้มที่สุดในประเทศไทยสะดวกสบายและรวดเร็วไม่ว่าจะเป็นการเติม RoV ที่ใช้เพียงแค่ Open ID และมีอีกหลากหลายเกมให้คุณเลือกไม่ว่าจะเป็น Identity V Honkai Star Rail หรือ Genshin Impact และเมื่อบอกกับทางร้านว่ามาจากช่อง HYUZU นั้นทุกคนจะมีสิทธิ์หมุนวงล้อลุ้นรับคูปองและส่วนลดต่างๆในทุกๆการเติม100 บาทลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับ เจอมีดผมนะครับ เฮ้ยทูเลน skill เรา cooldown ช้าจัดเลยนะครับ เฮ้ยมาไงอะ สวบเรียบร้อยครับสวบเข้าไปครับ จุกๆแบบเจ็บๆเลย งงใช่ไหมครับเมื่อกี้ทำไมแบบ เลือดอ้อยมันหายหวบไปขนาดนั้นนะครับ คืออันนี้สำหรับคนที่ไม่รู้นะครับถ้าเรา skill ใกล้แบบเมื่อกี้เนี่ย มีดนะครับจะโดนแบบเน้นๆเลยนะครับ โดนแบบโดนทุกเล่มนะครับเพราะว่าแบบ มันอยู่ใกล้ไงผมจะพูดยังไงดีอะ ก็มันหยิบปลาออกมานะครับ นั่นแหละก็เอาเป็นว่ามันโดนทุกเล่มนะครับ เราสามารถเล่นแบบ มีดกระสุนลูกซองได้นะครับระยะใกล้ๆเจอตัวล้วงนี้นะครับอย่าเพิ่งแบบผลักเขาทิ้ง
Melodies go unheard.
พยายามแบบทำให้เขาเจ็บก่อนแล้วค่อยผลักเขาไปนะครับ
Go unseen.
คุณไหมครับเขาทำให้คุณเจ็บก่อนแล้วเขาก็ผลักคุณทิ้งไปนะครับ โอ้เธอ กูทำอะไรกูเนี่ย อ่ะ กลับมาเข้าสู่ประเด็นดีกว่า ผมว่าผมจะมาสอนผมแม่งโคตรไร้สาระเลยเนี่ย เหมือนว่าเพื่อนจะเอา dark นะครับ
To me.
ผมกลัวทูเลนเขาดักตรงนี้นะ โอเคเขาอยู่นู่นนะครับ skill เขา โผล่มาให้เห็นแวบๆผมจะไม่พยายามเดินเล่นลึกนะครับทุกคน
I was born to rule.
เฮ้ยเอ้าตีอย่างนี้สวบสวบเข้าไปครับโอ้โหเจ็บคนละครึ่งหลอด เรียบร้อยทูเลนแตกไปครับ โคตรแรงนะครับถ้าเราแบบปา skill โดน ทันไหมเนี่ย เอาไปหนึ่งสวบ มันโดนไม่เต็มวะดิเฮ้ยผลักไม่ออก <laughs> ตัวมันหนักอะ ไม่เป็นไรครับ ถือว่าไฟนี้เราคุ้มนะ คือผมต้องบอกก่อนนะครับว่าถ้า ไม่มี sup พาเดินเนี่ยผมจะ
Is
ไม่ไปเดินเลนอื่นเลยนะครับ
but an open wound.
ต้องมีคนพาเดินนะครับไม่ sup ก็ได้นะแบบ offlane หรือว่าป่าก็ได้นะครับ แต่ถ้าเพื่อนไม่มาเลยเนี่ยผมจะไม่ไปเลนอื่นนะ อย่างผมก็จะอยู่แถวๆนี้เนี่ยยกเว้นเนี่ยถ้าเห็น mage เขาไปเราค่อยไปเนี่ย คือถ้าเขาไม่โผล่ map เนี่ยเราจะไม่ไปเล่นเลยนะ เพราะเราไม่รู้ว่าเขาจะดักเราอยู่ตรงไหนหรือเปล่านะครับ ยุ้ยเนี่ยเป็นตัวขาตายนะถึงจะระยะไกลก็ตามนะครับ ฉะนั้นต้องระวังให้ดีเลย แล้ว skill เนี่ยมันเป็น skill ที่แบบว่าต้องใช้ระยะนิดหนึ่งนะครับ
Affection.
ฉะนั้นถ้าโดนดักใกล้ๆเนี่ย เล่นลำบากนะ
Nothing to me.
เนี่ยจะสังเกตได้ว่าเกมนี้เนี่ยครับ sup เขาไม่เดินไปเลนอื่นเลยนะครับ sup ผมนะ ต่างจากเทนเขานะครับเทนเขาเนี่ยจะไปทั่วเลยนะ เลยทำให้ผมเนี่ยต้องเดินระวังระวังนิดนึง ถ้าแบบเทนเขาอยู่กับ carry อย่างเงี้ยผมก็ไปได้นะครับ ยังไง ทูเลนครับ skill เอาไปก่อนนะครับ ต้นเกม ulti เราก็นานอยู่แต่ว่า ถ้าถึง late เมื่อไหร่เนี่ยครับ ประมาณ10 กว่าวิก็ cooldown เสร็จแล้วนะ นี่ครับพอ skill ใส่คนไม่โดนก็ลำบากตอนเคลียร์ creep อย่างนี้เนี่ยครับ เป็นไปได้ก็ เคลียร์ creep ก่อนนะครับ แล้วยีน่าอยู่ซ้ายเนี่ยครับ flick ไปก่อนเลยนะ
I expected.
เราพยายามทำตัวให้แบบ ยืนให้ safe ที่สุดนะครับ จริงอยู่ที่ผมไป gank เลนอื่นไม่ได้ครับแต่ว่า ทูเลนเขาก็จะไปไหนไม่ได้เหมือนกันนะครับเพราะว่า เขาก็จะโดนผมตอดอยู่เรื่อยๆนะครับ ยุ้ยนี่ผมมองว่าตัวมันไม่ใช่ตัวปิด damage เนี่ยเป็นตัว poke นะ
Forget what just
แต่ว่าปิด damage ได้ไหมปิดได้ครับถ้าคุณแม่นนะครับ แต่ส่วนมากแล้วก็ จะไม่ค่อยได้ทำอะไรอย่างนั้นเท่าไหร่เราจะเน้นปา skill ไปเรื่อยๆอย่างนี้นะครับ ฉะนั้นถ้าเพื่อนเข้าลึกอะไรไปเนี่ยเราก็ช่วยอะไรเพื่อนไม่ได้นะ
Treasures
ถ้าเราไม่มี skill นะครับ ถ้าไม่มี skill ก็ไม่ต้องฝืนเล่นเลยนะครับมันไม่ใช่ตัวที่แบบ ไปยืนเล่นได้อะ ทูเลนเขาก็พยายามจะมาล้วงผมเนี่ย โอ้โห เจ็บว่ะ โดนสจวต ยิงจรวด missile มาโอ้เพื่อนเชื่อมจิตให้ครับ
Just happened.
เฮ้ยเพื่อนก็รีบไปเกิน
I seek heroes of the land
ยังไง เหมือนว่าเขาจะเอามังกรนะครับ อ้ออย่างเจ็บนะครับ damage เราเยอะครับแต่ว่าไม่มีคนปิด damage ให้นะ เกมนี้นี่ ป่าเราจะไปเล่นเลนบนค่อนข้างเยอะเลยนะครับ เลนล่างเราเป็นแวนนะครับมันเลยยืนเลนค่อนข้างง่ายนะ นี่ก็จะเป็นสูตรนะครับผมจะปา skill ไปที่อื่นแบบโอ้เจ็บนะน่ะ จะปา skill ไปที่อื่นก่อนนะครับให้ครบ stack แล้วค่อยเอา stack เต็มเนี่ย ยัดหน้าเขานะครับ หลบได้ ถ้าถามว่าทำไมไม่ปา2ครั้งไปเลยนะครับมันจะ
Means nothing to me.
ติด cooldown นะครับ มันติด cooldown นะ มันเรียกว่า cooldown มันติด delay อะนะครับแอนิเมชันมันติดแอนิเมชันโอ้ พูดเป็นล้านนะครับไม่ถูกเลย มันจะติดแอนิเมชันตอนปานะผมเลย ปาเก็บ stack ไว้ก่อน ผมก็เลื่อนมันผ่านเห็นว่ามันมีวิธี cancel animation อยู่นะ ผมก็ลืมไปแล้วเนี่ยว่ามันทำยังไง เอาเป็นว่าผมทำนี้ก็ได้ครับ ไม่ได้เสียหายอะไรมากแต่ว่า มันจะค่อนข้างเปลือง skill นิดนึง แต่ว่าการปา skill ทีเดียวอย่างเงี้ยนะมันมีโอกาสที่จะ
My burden.
โดนง่ายกว่ากันนะครับ มีโอกาสแม่นกว่านั่นแหละเพราะว่า ถ้าเราปา skill ไปให้เขาเห็นหนึ่งครั้งเนี่ยเขาจะระวังตัวนะครับ ถ้าเราปาไปอีกครั้งเนี่ยมันจะโดนยากนะ แต่ผมเซอร์ไพรส์ผมปาไปทีเดียวเลยนะครับ ถ้าโดนก็มีเจ็บมีดุ้งอะนะ ถ้าไม่โดนก็เขินนะครับ แค่นั้นเลย
It is but an
อย่างนี้เนี่ยครับสุกเข้าไป โดนนะแต่ไม่รู้เจ็บหรือเปล่า
Is imminent.
แล้วก็ปาไปก่อนครับ พยายามโป๊กให้ทีมเขาแบบเล่นไม่ได้เนี่ยครับ แล้วหมึกโดดหนีทำไม โอ้โหเกือบตาย ผมอุตส่าห์เดินมาบังให้ครับหมึกกระโดดไปอีกทางเฉยเลย พูดเยอะแล้วคอแห้งนะครับ ยังไงเทน เอาเรื่องนี่ครับ เอาเข้าบับแดงนะ
Affection? It means nothing to me.
เอาแล้วแว่นผมซอยครับ มาน่าจะได้ป้อมกลางแล้วคราวนี้โอ้โหผมสวบเข้าไปนะครับ เจ็บจัดทูเลน แต่ไม่ตายครับ ยังไงสุบอุ้ย เขาหายเลยนี่ครับ
I
เมื่อกี้เทนเขาโดดไปรับเต็มๆเลยนะ เลือดเทนประมาณ 30% เนี่ยครับหมดหลอดเลย เอ้ยยีน่ามันจะเอาผม
You're not
ไม่รู้ล่ะ มีฟิกครับ เอาเราไม่ได้ง่ายๆนะ ถามว่าเกมนี้ผมเล่นยากไหมเนี่ยเล่นยากอยู่นะถ้าเขาตั้งใจจะล้วงผมนะครับ
Happened.
เพราะเขามีอ้อยด้วยไง อ้อยกับยีน่าเนี่ยครับมันกันซีซีได้นะ เหมือนว่าเกมตอนนี้เนี่ยค่อนข้างจะตึงเลยนะครับตึงเครียด
Was born to rule.
แมปมืดด้วยนะครับ
Is my destiny
ผมว่าแอลซ้ายนี่เต็มว่ะ
my burden.
โอ้โหเขาอยู่เยอะนะครับ ยังไง แล้วหมึกผมโดนไถ โอ้โหแล้วอ้อยเขาปิดหลังครับเรียบร้อย แบบนี้ใครซวยครับ โอเคได้อ้อยส่วนมาก็ เจ้าๆกันไปครับ โดนอ้อยเขาโหนมานะ ก็ตัวที่ผมต้องโฟกัสเกมนี้ก็จะเป็นสจวตนะครับ เพราะว่าสจวตนี่ค่อนข้างจะตัวปัญหาเลย
Melodies
อันนี้เพื่อนเราเล่นไม่ถอยนะครับ ยังไงปาเข้าไป โดนเฉียวๆก็ถือว่าเจ็บอยู่นะ ยีน่าออกกันเวทเลยครับ ปึ๊บโอ้โห อุตส่าห์ปาแบบดักอนาคตครับ <laughs> เขินเลย ไม่เป็นไร late game แล้ว skill เราก็เริ่ม cooldown ไวแล้วนะครับ cooldown ไวก็ปาไปเลยเนี่ยทุกคน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย คือยีน่าเขาพยายามจะล้วงผมหลายครั้งมากเลยนะ แต่ก็นั่นแหละครับไม่เคยสำเร็จ <laughs> โอ้ ยังไง รถเทนพาผมมา เอ้ยไม่ใช่เทนครับหมึก สวบเข้าไปหนึ่งที ยังไงครับแบบนี้ ถ้าเขาไม่กลับนี้น่าโดนอีกสัก ทุยสักสวบนะครับสักสวบ ยังไงขออีกสักสวบได้ไหม สักสวบโอ้โห มันไม่ตายอีกแล้วครับ ดวงมันทำมาด้วยอะไร เหตุใดเจ้าถึงไม่ยอมตายสักครั้งให้ข้าเลย
I was born to
โอ้โห เกมนี้นี่ผม damage เยอะนะผมโป๊เขาบ่อยนะครับแต่ว่า ไม่มี score kill เลยเพราะผมฆ่าใครไม่ได้นะ ดูดิ เทนก็โดนผมเล่นอยู่อย่างนี้นะครับ แค่นี้เนี่ยเราก็สามารถแบบเอ้ยมันเป็นอะไรของมึงเนี่ย จะเอาให้ได้เลย โอ้ ก็แค่นี้เนี่ยเราก็สามารถแบบคุม map ได้แล้วนะครับทุกคน ทำให้ทีมเขาเจ็บเนี่ยครับ ยังไงเขาก็ต้องกลับไปรีนะ ดูยีน่ามันเนี่ยครับ ไม่รู้ผมไปฆ่าพ่อแม่เขาไว้หรือเปล่าเนี่ย สวบเข้าไปทีนึง นี่ครับ ถ้าเขาไม่ออกสร้อยเขียวมาก็จะเล่นลำบากนะ เอ้ยมันเป็นอะไรของมันวะ งงว่ะ <laughs> คือมึงเป็นอะไรอะจะเอาก็เข้ามาเหอะนะ ยังไงหมึกโอ้โหผมว่าผมเดินมาบังนะแต่ว่าแบบ ไม่รู้ว่าเกมกระตุกนิดหน่อย บังไม่ได้เพื่อนขอโทษ ทูเลนมันยิงกันตีทะลุอะ สวบไปทีนึง ครึ่งหลอดครับครึ่งหลอด คือ ยีน่าผมไม่เคยเอาให้เลยอะเอาให้หน่อยดี เอ้ยไม่ใช่ยีน่าคีร่าโอ้งงไปหมดแล้วกู สวบทีนึง เมื่อกี้นี่โดนเฉียวๆนะครับเทนยังเจ็บเลย แบบนี้ จบเกมหรือเปล่า แวนผมกดรวมกลุ่ม ถ้าโดนจังๆเมื่อกี้นี่ ไม่หลับก็ง่วงนะครับ ยังไง เจ็บครับเจ็บ ผลักไปทีนึงให้เพื่อนครับเสิร์ฟ <laughs> เกมนี้โคตรลำบากเลยนะครับ แต่ว่าทีมเขานี่เล่นยากนะ โดนผมแบบโป๊กอย่างเดียวเลยนะครับ ได้กลับไปเติมเลือดบ่อยก็เสีย timing อะไรหลายๆอย่างอยู่นะ คือเกมนี้นี่อ้อยเขาไม่ค่อยโฟกัสผมเท่าไหร่เนี่ยครับ หรือไม่ผมก็ยืนดีผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ผมจะยืนอยู่แบบ ท้ายสุดของ team fight นะครับแล้วก็ ถ้าไม่มี skill ผมจะไม่เข้าไปปาอะไรเลยนะครับ จะยืนอยู่ไกลเลย ยุ้ยเนี่ยมันก็ตัวล็อก MVP อยู่แล้วนะถ้าคุณไม่ปาว่าวเกินไปนะครับ โดนโป๊กง่ายนะ damage ก็ 150,000เลยนะครับเกมนี้ แต่ว่า kill นี่ค่อนข้างต่ำเตี้ยเรี่ยดิน ไม่เป็นไรครับชนะก็พอละ เอาเป็นว่าไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคนครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับบ๊ายบาย